สวัสดีครับ ก็วันนี้มีโอกาสได้ประกอบตัวอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้นะครับหยิบตัวสินค้าตัวนี้ขึ้นมารีวิวให้พี่ๆได้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอินเวอร์เตอร์ High Volt นะครับ ระบบ Off Grid Hybrid นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะบอกอธิบายตามทีละอย่างเลยเนาะ ก็ตัวนี้จะเป็นระบบ Off Grid Hybrid นะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ที่รวมทุกวงจรเข้าด้วยกันนะครับ เป็นระบบ Off Grid Hybrid จะเน้นใช้ในตอนกลางวันนะครับ ดึงแผงมาผลิตไฟร่วมกับไฟบ้านตรงๆนะครับ โดยไม่มีระบบแบตเตอรี่เข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับ ระบบนี้จะเน้นใช้ในตอนกลางวันเลยนะครับ ดึงแผงเข้ามาผลิตไฟเอาไปใช้งานเลยนะครับ ถ้าแผงไม่พอก็ดึงไฟบ้านเข้ามาผสมนะครับผม output ก็ไปขับโหลดแยกโหลดนะครับ จะไม่เหมือน on grid ที่ output จะเอาไปรวมกับสายเมนนะครับ ตัวนี้จะต้องบอกก่อนว่าระบบนี้ไม่ผิดกฎการไฟฟ้า 100%นะครับไม่มีย้อนไม่ผิดกฎด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะดึงแผงโซลาร์เซลล์มาผลิตนะครับ แล้วก็ดึงไฟบ้านนะครับ ไม่ได้ร่วมนะครับ ต้องฟังดีๆนะเราดึงไฟบ้านเข้ามาร่วมด้วยนะ output ที่เราผลิตไฟได้เนี่ยเราเอาไปขับโหลดนะครับ เราจะแยกโหลดเอาไปใช้งานนะครับ เราจะไม่ได้เอามาต่อร่วมกับสายเมนนะครับ ไม่เหมือน on grid นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ off grid hybrid นะครับ ก็ระบบนี้เน้นใช้ในตอนกลางวันนะครับ เน้นดึงแผงมาผลิตไฟร่วมกับไฟบ้าน แผงถ้าสมมุติว่ากำลังจากแผงไม่พอก็มาดึงไฟบ้านไปนิดนึงอย่างเงี้ยครับ ถ้าแผงจ่ายไหวก็ดึงจากแผงเลยนะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้เป็นระบบ Off Grid Hybrid นะครับอ่ะมาดูตัวสินค้ากันครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกำลังวัตต์ต่ำที่สุดของร้านเราที่เราทำขายออกมานะครับ ตัวนี้จะรุ่น 2 กิโลวัตต์นะครับผม ก็บอกเลยรุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อขับแอร์ในตอนเช้าโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าตอนนี้โซลาร์เซลล์กำลังดังเลยนะครับ ก็แน่นอนว่าเกือบจะทุกบ้านแล้วนะครับ ก็ต้องมีแอร์นะครับผม ก็ค่าไฟหลักๆ แล้วส่วนใหญ่ก็จะมาจากแอร์นะครับ ก็ตัวนี้ผมจะออกแบบมาเพื่อขับแอร์โดยกำลัง 2K เนี่ยมันเพียงพอแน่นอนครับสำหรับแอร์ 9,000 BTU จนถึง 18,000 BTU สามารถขับได้ตัวนี้รองรับนะครับผมขับได้แน่นอนนะครับ ก็ตัวนี้สามารถขับได้ตั้งแต่ 9,000 BTU จนถึง 18,000 BTU ได้ 1 ตัวนะครับ แบบ fix speed นะครับ ทนแรงกระชากได้นะครับผมก็ แล้วก็ถ้าบ้านไหนใช้แบบอินเวอร์เตอร์นี่ก็สบายเลย มันก็จะวิ่งช้าๆ ก็จะไม่กระชากก็จะสบายเลย ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อขับแอร์กำลังไม่เกิน 2 กิโลวัตต์นะครับผมกำลังวัตต์จะค่อนข้างที่จะเหมาะกับการขับแอร์หรือว่าโหลดไหนที่ไม่เกิน 2 กิโลวัตต์ แต่ว่าจะมีจุดเด่นของวงจรนี้ก็คือ จะเป็นอินเวอร์เตอร์ high volt ที่รวมทุกวงจรเข้าด้วยกันนะครับ จุดเด่นข้อแรกเลยนะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้สามารถใช้แผงที่น้อยได้นะครับ สามารถทำงานตั้งแต่ 3 แผงนะครับ พี่ๆคนไหนมีแผง 300 280 วัตต์ 300 400 500 วัตต์นะครับ มีแค่ 2-3 แผง เราก็สามารถเอาแผงเอามาอนุกรมกันแล้วเอาเข้า เพื่อผลิตไฟเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ สามารถจุดเด่นหลักๆเลยวงจรนี้มีทุกวงจรรวมเข้าหาด้วยกันมี boost MPPT มีภาค PFC มี Inverter High Volt มีผสมไฟมีทุกอย่างครบหมดเลยนะครับ จุดเด่นของวงจรตัวนี้เลยคือต่อแผงน้อยได้นะครับ ปกติ High Volt เนี่ยมันต้องอนุกรมกันเยอะมากนะครับ 300-400 โวลต์กว่าจะผลิตไฟใช้ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ของผมนี่ก็คือ เน้นแผงน้อยครับ แผงน้อยก็สามารถผลิตไฟได้แล้วนะครับ สมมุติแอร์ 18,000 BTU นะครับผม กินประมาณ 1,500 วัตต์ใช่ไหมครับผมเราลูกค้าบ้านลูกค้ามีแค่ 3 แผงนะเราใส่ไป 3 แผงโอ้ยผลิตไฟได้ 1,000 วัตต์นะครับผม แต่ว่าโหลดเรามัน 1,500 วัตต์ใช่ไหมครับ แต่แผงเรามันได้แค่ 1,000 วัตต์ มันก็จะกินแผง 1,000 วัตต์ ไปกินไฟบ้านอีก 500 วัตต์ใช่ไหมครับ ก็ครบ 1,500 วัตต์ ก็คือครบโหลด แต่ถ้าแผงลูกค้าโอ้ย3แผง หาซื้ออีกแผงนึงเป็น 4 แผงนะครับ เพียงพอ 1,500 วัตต์พอดีอย่างเงี้ยครับ มันก็จะกินแผงล้วนเลยไม่กินไฟบ้านเลยนะครับ ระบบนี้เหมาะกับใช้ในตอนกลางวันนะครับ ดึงแผงมาผลิตไฟตรงๆครับ เอาไปใช้งานนะครับ จะประมาณนี้เลยจุดเด่นนะครับผม ก็แผงน้อยนะครับ แผงน้อย เน้นผลิตไฟกลางวันนะครับ ไม่มีแบตเตอรี่นะครับมา test กันครับ ตอนนี้ผม ก็ต่อใช้งานง่ายนะครับ มีช่องแผงเข้านะครับ ช่องไฟบ้านเข้านะครับ อันนี้ช่องไฟออกนะครับผม เดี๋ยวผมวัดไฟให้ดูก่อนครับ ช่องอันนี้ผมจำลองว่าผมต่อแผงนะครับ แต่ความจริงเห็นไหมครับ เริ่มทำงานแผงน้อยสามารถผลิตไฟได้เลยนะครับ เริ่มทำงานตั้งแต่100โวลต์จนไม่เกิน350โวลต์เอาเข้าช่องนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมเข้าแค่100โวลต์เองนะครับผม107โวลต์ ไฟออกนะครับ จะเป็นไฟ220โวลต์ pure sine wave นะครับผม นี่นะครับเป็น pure sine wave นะครับ220โวลต์นะครับผม ตัวนี้จุดเด่นหลักๆเลยนะครับผมหนึ่งแล้วก็คือใช้แผงน้อยนะครับสองก็คือถึงแม้ว่า ช่วงที่แดดหุบหรือว่าไฟบ้านพี่ๆคนไหนตกนะครับผม จะไม่ส่งผลกับไฟออกนะครับ ไฟออกจะออก220โวลต์ pure sine wave 50 เฮิรตซ์เนี่ยคงที่สม่ำเสมอนะครับ ถึงแม้ว่าไฟขาเข้าที่เอาเข้าไปผสมหรือว่าแดดหุบเนี่ยครับ จะไม่ส่งผลต่อไฟออกเลยไฟออกจะคงที่สม่ำเสมอเลยเพราะเรามีภาค PFC ซ้อนอยู่ด้านหน้านะครับ PFC มันช่วยดึงประสิทธิภาพของวงจร High Volt ได้ดีขึ้นมากรีดefficiency รีดประสิทธิภาพได้ดีมากครับ แล้วก็ จุดเด่นของ PFC ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพของ Inverter High Volt ครับได้ดีขึ้นนะครับ จุดเด่นที่ 2 ของภาค PFC ที่ผมใส่เข้าไปในวงจรในระบบเนี่ยครับรวมทั้งหมดเนี่ย มันจะช่วยให้ไฟขาออกมันคงที่นะครับ ไม่ตกตามนะครับ ไม่ตกตาม Input นะครับ ไฟขาออก 220 โวลต์ ไม่ตกตาม Input ที่เข้ามาเนี่ย Input ไฟบ้านเรา 180 โวลต์ 190 โวลต์ แต่ขาออกก็ยัง 210 โวลต์คงที่นะเหมือน คล้ายๆ เครื่อง Stabilizer เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่น ของตัว Inverter 2 กิโลวัตต์ตัวนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วย วันนี้มารีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว คลิปวิดีโอหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวยังไงผมจะมาทดสอบ การต่อใช้งานแล้วก็ การต่อใช้งานให้ดูแล้วกันนะครับคลิปวิดีโอหน้าถ้ามีโอกาสนะครับนะ ก็คลิปวิดีโอนี้ผมให้ดูประมาณนี้ครับ ก็ ตัวนี้ออกแบบมาโอ้หนาเลยครับซิงค์หนามากครับ ซิงค์นี้ตัว แค่ซิงค์นี้ต้นทุนก็สูงมากแล้วครับ ซิงค์ค่อนข้างที่จะหนาเลยนะครับผม ให้ดูภาพรวมวงจรก่อนนะครับผม นี่เป็นแกน PFC นะครับ ภาค PFC อินเวอร์เตอร์ High Volt นี่ภาคไฟ ภาคอินเวอร์เตอร์ ภาค boost MPPT น่าประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้ครับ ฝากไว้ด้วยครับอินเวอร์เตอร์ 2 กิโลวัตต์นะครับสำหรับประหยัดค่าไฟในตอนเช้า ออกแบบมาเพื่อขับแอร์นะครับ เหมาะเลยเหมาะเลยนะครับ บ้านไหนใช้ไฟตอนเช้าแอร์นะครับ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ เพื่อลดต้นทุนออกมาหน่อย แต่ว่าใครก็อยากได้โอ้ยอยากได้กำลังวัตต์สูงนะครับ ก็รอต่อไปก็ได้นะครับ หรือ โอ้ยน้องพี่อยากได้กำลังวัตต์สูงแอร์บ้านพี่มีหลายตัวก็ซื้อหลาย ๆ ตัวก็ได้นะครับ เพราะว่าหลายตัวมันก็ดีกว่าตัวเดียวอยู่แล้วนะครับ เวลาตัวนี้ล่มก็ยังมีอีกตัวนะครับ มันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ ฝากไว้ด้วยครับตัวนี้ ถ่ายรีวิวคร่าวๆประมาณนี้ โอเคครับ